มาแล้ว นี่คงเป็นแต่บุญของฉัน ที่เธอ อะไรวะ ที่เธออะไรนะ
เข้าร่วมแล้วไงต่อ
แกเข้ามายัง
อยู่ไหน
แกส่ง request มาดิ
ฮะ
แกส่ง request มาก่อนดิ
request ตรงไหนอะ
กูเครียดว่ะ
request ตรงไหน
กูเครียด มันได้โอ้ยมันก็รายได้นี่
ไม่อันนี้ของแกฉันฉันดูแกอยู่
ไม่ก็หมายความว่าแก ทำไมวะ นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง เออไปนั่งตรงนู้นไป
โอเค
เครียดว่ะ ทุกคนเครียดจังเลยอะ อะไรใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ say hi ครับ everybody ครับ
ไหนไม่เห็นกด
แล้วแกกดมายังอ่ะ
กดแล้วส่ง
อ๋อโอเค ขอดูก่อนนะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว มันมายัง นี่ละนี่ละ
มา
อืม มา
สะท้อนปะ
แกว่าไง แกว่าไง
ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไหมล่ะ เอ้ย
สวัสดีครับทุกคนโอ้โห
สวัสดีครับทุกคน
มีคนบอกว่าเมาหัว
มา จริงเหรอทำไงได้อะ ก็ไม่ปะ
ไม่เลย
มันเมาหัวไหม เมาหัวเพราะแกเดินไปเดินมาเปล่า
อืม
อืม
นั่งอยู่ที่
โอเค ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดูโพยเหรอ
<laughs> รู้ได้ไงวะ
ก็เห็น นั่งจ้องจออีกจอหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฉันจำได้
อ่ะเอาดิ
อี พี
อ่ะนั่นก็รู้ โอ้โห กูว่ารู้ค่ะ
<laughs>
แหม
อ๋อเสียงของกล้อง
มันกล้องมากเลยวะ แกไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะไม่กล้องเหรอ อ่าไม่กล้องแล้วว่า
ไม่รู้ เออ
เออ ระวังภาพข้างหลังนะ
นี่ไง
ได้ไหมล่ะ
ได้แหละ
โอเคทุกคนครับ อ่า เราเพิ่งเอ่อดู อี พี เจ็ดกันไป
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
อืมเราถามเขาแล้วเขาก็พิมพ์มาอย่างนี้เหรอ
นี่ไง นี่ไง recap กันหน่อยว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
<laughs>
<laughs> อ่ะ recap หน่อยสิพี่เอิร์ธ <laughs> อย่า เอออย่า pan ไปหาแบบ
ก็ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยคุณจิตติ
อะไรวะ ปั๊มน้ำดิ เออ ยังไง เล่าดิ
มิกเล่าดิก็มีแต่คนมีชวนชวนคุยอยู่นั่นแหละว่าจะดูซีรีส์ดูซีรีส์นี่ก็พูดฉอเลาะอื้อหือ
วันนี้กูเหงาว่ะเอาใหม่อ่าวันนี้ทำอะไรว่างก็คือซีนวันนี้ครับ ก็แบบว่าตอนแรกอ่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮงกับโม่เนี่ยเราก็มีเอาแบบเด็ดๆเลยก็คือเฮงโม่ชิชา แล้วก็นิวเยียก็ได้ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันวันนี้
เออใช่
แล้วทีเนี้ยก็เหมือนเป็นเหมือนเดทแรกแบบที่เอ่อ double date กันสองคู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็เป็นแผ
ใช่ แล้ว
นก็คือว่าก็อยากให้เหมือนแบบไปตกลงกับนิวเยียไว้ว่าเออจะจะจะชวนชิชาไปให้อะไรเงี้ย
อืม ใช
แล้วก็ได้ไปเที่ยวกับโม่ด้วยเป็นแบบเป็นเดทครั้งแรกเลยของโม่กับกับเฮงนี่
่ คือ คือคือนิวเยียมันมันชอบมันชอบชีชา
เออ ชิชา
ชีชาแล้ว
อืม
ทีเนี้ยเอ่อจริงๆแล้วอะชีชาก็ชอบเฮง
ใช่
เออแล้ววันนี้ก็ปลุกร้องไห้
อืมน้องร้องไห้อ่ะแต่
สงสารเลยอะ นิวเยียก็น่าสงสารวันเนี้ย
เออแต่เพื่อนเลือกเลือกผู้ไม่ไหวล่ะ <laughs> ผู้ต้องมาก่อนอ่ะ
แล้วความความความโหดของมันก็คือแบบพอจังหวะที่ชิชาจะบอกชอบเฮงเฮงก็บอกว่าคบกับโมอยู่
เฮงแบบ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะนี่คิดว่าเฮงอ่ะรู้อยู่ตรงนานแล้วว่าทิชาชอบเฮง
อืม หรอในความรู้สึกแก
เออแต่ เออแต่ก็ตีเบลอไปแบบอ่ะไม่เป็นไรหรอกมั้งก็ชอบก็ชอบไปอะไรเงี้ยโดยโดยแบบว่าโดยตัวเฮงนี่เองอะไรเงี้ย
อืม
ด้วยเนื้อบทด้วยแต่เนื้อบทเขาไม่ได้เล่าว่าเฮงนี่อะชอบทิชาเอ้ยเฮงนี่ไม่รู้ว่าทิชาชอบอยู่เขาไม่ได้เล่า
อืม มันเหมือนต่างคนต่างชอบกันปะเฮงกับชิชาแต่แบบจังหวะมันจังหวะมันงี้ไหม
ตอนเด็กหรือเปล่าเคยชอบ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้เลยเดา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 
เอ อแล้วหลังจากนั้นก็คือ เกิดเรื่องอีกแล้ว
เออเกิดเรื่องอีกแล้ว
ก็คือคุณเจเจคุณโรสทะเลาะกันอีก
อ่ะ อ่าฮะ
เรื่องหาที่อยู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยใครชอบชอบคนนู้นไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบมีคนตามมาไหมด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะเราต้องดูแล เออ
ก็ความเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะอืม่อืม
ใช เขากลัวคนเห็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
พอเกิดเรื่องปุ๊บไอเฮงนี่ก็ต้องไปหาโมโมกำลัง ดูเขาเถียงกันอยู่เลย
อ่ะ อะไรนี่คือตามสคริปต์นะเขาอยากรู้ว่าตอนที่เฮงตกลงเป็นแฟนกับโมอ่ะอยากรู้ว่าทำไมเฮงถึงยอมตกลงคบกับโมเอออยากรู้เหมือนกัน
ก็ เพื่อให้โม่มั่นใจไงว่าแบบเฮงแบบมันมันคิดดีแล้วคิดจริงๆแล้วว่าเออจะคบกับโม่เป็นแฟนอะไรเงี้ย
อืม
สร้างความมั่นใจเพราะแล้วก็ไม่อยากให้แบบว่าไม่อยากเป็นภาพซ้ำเหมือนเดิมว่าแบบโม่ต้องคอยเก็บกระเป๋าแล้วออกไปอะไรเงี้ย จะได้ต้องร้องเพลงจะไม่หันหลังถ้ายังไม่ถ้ายังไม่ได้ดี
อืม คือ
คำเลยวะ
อ่ะแล้ว ก็คือแบบชัวร์แล้วว่าแบบเอ้ยเฮ้ยแกเราว่าเรามีความสุขรู้สึกให้นายว่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็
อืม
make sure ให้เขาไปว่าแบบเออจะคบกันแล้วนะคบกันแน่ๆแล้วก็จุ๊บไปเลย
อือฮึ อ่า
นี่สร้างความมั่นใจ
I see I see
เพราะว่าเทคนี้พูดไม่ค่อยเก่ง โอ้โห
โอ้โห พูดไม่เก่งอะไรพูดทั้งโอ้โหพูดทั้งวัน
โอ้โห โอ้ โห
อ่ะ อยากรู้ว่าอุ้ยเอ้ยชอบคำถามนี้เฮงชมโม่ว่าน่ารักบ่อยมากอ้าวไม่ใช่นี่ว่า <laughs> อ่ะโอเคอ่านให้จบก็ได้
อันนี้อยากถามเองหรือเปล่า
ไม่ใช่มันอยู่ในนี้
อ๋อ
ตอนแรกดูว่าจะเป็นคำถามของแกแต่เป็นคำถามของฉันว่ะเขาบอกว่าเฮงอ่ะชมโม่น่ารักบ่อยมากแล้วถ้าเป็นโม่จะชมเฮงว่าอะไร
เออ เออ ไหนถามไอ้ยไหนไหนตอบสิ
โอ้โหจะชมอะไรมันได้
ทำไม
เออ เออจะชมว่า วันนี้แกซุ่มซ่ามดีจังเลยไอ้เต้าอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยวันนี้ทำแก้วแตกแล้วเหรอน่ารักอ่ะ
ก็
อย่างเงี้ยเหรอ
ความน่ารักไง
เออความน่ารักอ่ะก็คือถ้าถ้าถ้าเฮงชมโมว่าน่ารักโมก็จะชมเฮงว่าเก่งที่สุดเนี่ย
เออ โมก็ชมเพลงว่าเก่งทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันดูแบบกู๊ดบอยอ่ะ
อืมเก่งในเรื่องอะไรอ่ะ
มันเหมือนแบบ หมาโกลเด้นหมาไซอ่ะไอไอเฮงอ่ะมันแบบสเปอร์สเจออะ ไปรับไปเรื่อยอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ
เอออืม อ่ะแล้วเขาก็ถามว่าเอ้ยแล้วตั้งแต่ดูมา อี พี หนึ่งถึง อี พี เจ็ดคุณชอบ E อ่ะคุณชอบซีนไหนมากที่สุด
โห วิ
เอ้ยเอาเอา อี พี นี้ไหมเอา อี พีนี้แทนไหม
เออเอาเออเอา อี พี นี้ดีกว่า
เออนี่ว่า เอออ่ะแกชอบซีนไหน
ชอบซีนที่คุณฮารุตะมา
เออ
เออเป็นเป็นความเซอร์ไพรส์มากเลยอะที่เราแบบว่าเราเราไปเล่นที่เขาแบบเราไปเล่นมามารีเมคของเราเอ้ยมารีเมคของเราว่าเราไปเล่นรีเมคของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเออใช่ใช่ ใช่
เออแล้วเขาแบบเล่นแบบมาให้เราอะ
อืม
เซอร์ไพรส์นะแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่เขาเล่นแบบคือแบบเออน่ารักมากอะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกซีนหนึ่งคือซีนที่
เออ
ชมว่า โมน่ารักแบบ น่ารักดีว่ะอะไรเงี้ย ตอนที่นั่งพักอะตอนที่กินเฟรนช์ฟรายอะ
เออเออเออ
เออ
เออ I see I see ทำไมอะทำไมชอบซีนนั้นนะ
ก็ไม่รู้ทำไม่ ไม่มีแบบไม่มีเหตุผล บทมันน่ารักดีรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบเป็นแฟนกันที่แบบเอ้ยมันก็ชมว่าน่ารักก็ก็น่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมอืมอืม อ่าฮะ
เออเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นแบบว่า
อืม
บทที่แบบมันต้องพูดต้องแบบพรรณนาความรู้สึกของตัวเองแบบมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
พอได้พูดก็แบบไม่พูดอีกแล้ว
อ๋อ เออแต่แต่ชอบ อี พี เอาจริงชอบชอบทางเรื่องของเรื่องนี้ตรงที่แบบว่า อ่าอ่าถ้า อ่าถามอีกนะว่าถ้ามิกชอบซีนไหนที่สุดมิกชอบซีนที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซีนที่โม่มันพูดความรู้สึกของมันกับกับเพลงต่อหน้าอ่าคุณโรสกับ
อื
คุณเอออันนั้นน่ะอันนั้นชอบหนึ่งแล้วก็ชอบอันที่สองคือตอนที่
ม
อ่าเฮงกับโม่ไปนั่งกันที่สวนสาธารณะแล้วมันก็คุย
เออ
บอกความรู้สึกกันตรงๆ
เออสิมาชอบ
เออ รู้สึกว่าเออ
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะชอบชอบบทของเรื่องนี้อย่างคือมันไม่ใช่บทที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำพูดมันไม่ได้แบบเข้าใจยากอ่ะมันเป็นคำพูด realistic ที่แบบก็เนี่ยความรู้สึกตรงๆไปเลยอะไรเงี้ย เออแล้วมันมันเป็นคำพูดที่คนพูดกันจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้ป่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
เขา เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคำ ที่ฟังง่ายๆเข้าใจง่ายเออใช่รู้สึกว่ามันดีแล้วบทมันดีมากอะไรเงี้ยและอีกซีนที่รู้สึกว่าชอบมากก็คือซีนที่ชิชากับเฮง
เข้าใจง่ายเข้าใจง่ายเออ อ๋อเออสิ่งนี้ก็ชอบ
เออ เออ อี พี นี้แบบพี่กระปุกเอาไปเลย อุ้ยอะไรอ่ะเอิร์ธ แบตหมดเหรอหรือว่ากดปิดอ่ะ ฮัลโหลเอิร์ธ โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอเอาพี่เอิร์ธเข้ามาใหม่ก่อน พี่เอิร์ธไม่อยู่ในห้องน้ำครับพี่เอิร์ธอยู่ห้องครัวฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรเกิด
ฮะ
อะไรเกิด
ตะกี้กดผิด
อ๋อ อ๋อโอเค
เอออะไรนะเออชอบซีนเอ่อกระปุกเหมือนกันที่แบบที่แบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะบอกความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยกับกระปุกแล้วก็บอกความจริงว่าเออคบกับโม่แล้วเงี้ยคือมันเป็นซีนที่แบบว่ามันใช้อารมณ์อ่ะชอบเป็นคนชอบเล่นซีนดราม่าด้วยมั้งเนี่ย
อือฮึ เออชอบมากให้น้ำตามันไหลเปาะแปะเปาะแปะอะเนาะ
ไม่ไหลจ้าเรื่องนี้ไม่ไหลแอะจริงหรือเปล่า
เอ๊ะ
สรุป นี่ก็สายน้
ไม่แต่เรื่องเนี้ยมันดูมันมีความ comedy มาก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 กว่าเป็นซีรีส์รักอีกนะทุกคนจริงๆแล้วอะ
ำเออ ใช่
เออแล้วเมื่อกี้เพลงแต้มบุญออกแล้ว
ออกแล้วเหรอ
อ่ะออกแล้วออกแล้วออกแล้วอ่ะพี่เอิร์ธพูดถึงแต้มบุญหน่อย
โอ้ ก็ เป็นเพลงที่ตั้งใจร้องมากๆให้คนได้ฟังกันก็เป็นเพลงที่แบบว่าเป็น feel แบบ แทนตัวเฮงว่าแบบเออไม่คิดว่า โม่จะจะเข้ามาในชีวิตก็คือ
อ่าฮะ
โม่เป็นเหมือนแต้มบุญของเฮงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่คิดว่า ด้วยลักษณะนิสัยหรือว่า ทางกายภาพหรือว่าทางแบบว่า
อืมอืม
การแบบแสดงออกของเฮงจะมีคนชอบแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบรู้สึกว่าโชคดีมากได้เป็นแต้มบุญได้เป็น
อ่าฮะ อืม
lucky fan
อ่า อ่ะอีกอันหนึ่งอยากรู้มาก เอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าอะไรพูดอะไรเนี่ย
ฮะ
จะพูดว่า อ่าอ๋อแล้วทั้งสองคนทั้ง
นี่ขนาดอ่านโพยอะเนี่ย
เออเยอะดิดอนหน่อยนิดนึงอ่ะอยากรู้ว่า อยากให้ทุกคนทางมีทางเอิร์ธอะบอกว่าอยากให้ทุกคนจับตาดูอะไรใน อี พี แปด
มิกว่าไง
เอิร์ธ อ่ะ อี พี แปดเป็น อี พี เอ้ยเป็น อี พี ที่ชอบมากเหมือนกันเพราะว่าตั้งชอบตั้งแต่ตอนอ่านละ อี พี หน้ามันจะมีความวายป่วงแล้วมันจะมีความตลกแบบตลกมากๆอ่ะ แต่รอดูแล้วกัน
เออเอ้ยเราอยากรู้ เราอยากรู้เหมือนกันว่า หลังจากที่โมเอ้ยเฮงกับโมประกาศแบบว่าเออเป็นแฟนกันแบบทุกคนรู้หมดแล้วอะจะทำตัวยังไงกับกับแบบพนักงาน ในออฟฟิศเข้าใจปะ
เอออยากรู้ว่าทุกคนจะแบบ
มันมีปฏิกิริยายังไงอะไรเงี้ย
อึ้งไหม เออใช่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  อ่าแล้วก็ อี พี หน้าก็น่าจะฮอปกันอยู่
อ่า
เอ อเป็น อี พี ที่ฮอปอีก อี พี หนึ่งเลยหลังจากนี้มันจะดูเป็นซีรีส์ความรักละ
อันเนี่ย
มันจะเริ่มเป็นซีรีส์โรแมนติกละเพราะว่ามันอ่าเป็นซีรีส์ comedy มาประมาณหก
เออ
อี พี ตั้งแต่ อี พี เจ็ดไปนะจะเป็นแบบซีรีส์แบบอืมซีรีส์ฮอปฮอปเรื่องหนึ่งละ
เราก็จะมี ความดราม่าด้วยปะ
เอ้ยพูดทำไมเนี่ย
<laughs> อาจถามเฉย
อ๋อมีความดราม่าไหมโอ้โห นี่เราอยู่กับเอิร์ธพิรพัฒน์วัฒนเศรษฐศิริ
ๆโอ้ ทำไม
ดราม่ามันเข้าเลือดเขาอยู่ละ
เวอร์
เออ อ่ารอดูรอดู
เออ ตอนนี้ครับ
อ่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันเนาะช่วงนี้ละ
ครับ
มาพี่เอิร์ธก่อนเลย
นั่นไง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่แบบว่าอันนี้พูดจากใจจริงเนาะเราพูดไปหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะพูดอีกสักร้อยร้อยรอบเหมือนกัน
อืม
ก็ขอบคุณที่ทุกคนคอย support ซีรีส์ Ossan's Love Thailand เนาะ
ได้ฮะ
แล้วก็อืมรู้สึกว่าเราแบบเห็นทุกอย่างในทุกทุกๆการกระทำของทุกคนอะไรเงี้ยว่าแบบทุกคนชอบยังไงแบบมีการแบบว่า discuss กันยังไงอะไรเงี้ยเราอ่านหมดอะไรเงี้ยก็ happy ที่ทุกคนชอบกันนะครับ เดี๋ยวไว้เราเรามาเจอกัน อี พี แปดนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมก็อยู่ด้วยกันมาจนถึง อี พี เจ็ดแล้วก็อ่าขอบคุณทุกคนเหมือนที่พี่เอิร์ธบอกเลยคือดีใจมากที่แบบเราได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ดูจะมีความสุขถ้าเกิดใครเนี่ยมีมีเพื่อนบอกเพื่อนมีแฟนบอกแฟน <laughs> มีพ่อแม่บอกพ่อแม่บอกมาดูพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลงใหม่พี่เอิร์ธด้วยสักสักฮุกไหมสักฮุกไหมไป
ครับผม นี่คงเป็นแต้มบุญของฉัน
หมัด โอ้โห
พอ
เพราะมากเสียงกล้องสุดๆ
<laughs>
อ่ะแล้วก็ก็ฝากทุกคนนะครับไปแบบเล่นแท็กเล่นเทรนกันต่อนะครับแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งนะครับดูได้ที่วิวนะครับผมก็ฝากดีฝากดีว่ะฝากด้วยนะครับ
ครับผม ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบายคร
สวัสัดีครับ
บ